ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ก็แนะนำตัวสำหรับผู้ที่ต้องการนำเข้าล้อแม็กนะครับผม อันนี้ขอนำเสนอก็คือล้อแม็กแต่ง จากอังกฤษนะครับ มีเราขอแนะนำทั้งของใหม่และของมือสองแหล่งหาซื้อ ล้อแม็กจากอังกฤษเพื่อนำเข้าจากอังกฤษมาไทย ทั้งเรามีบริการนำเข้าและสั่งซื้อให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าสะดวกก็สามารถสั่งซื้อได้เอง แล้วก็ ส่งไปตรงโกดังเราได้ที่อังกฤษนะครับผมอ่ะเรามารู้จักล้อแม็กจากอังกฤษกันก่อนนะครับผม ก็การหาล้อแม็กจากอังกฤษทั้งของใหม่และของมือสองเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะว่าได้สินค้าที่มีคุณภาพและมีราคาที่คุ้มค่า ก็แหล่งหาล้อแม็กก็จะมีอาจจะเป็น eBay UK นี่ก็ มีตัวเลือกหลากหลาย มีล้อแม็กจากแบรนด์ชั้นนำของอังกฤษเช่น BBS OZ Racing นะครับผม สามารถค้นหาได้สินค้าได้กับความต้องการ แต่ตกแต่งได้เอามาตกแต่งทั้งรถยุโรปรถญี่ปุ่น รถสปอร์ต โอ้โห สวยงามเลยครับ รับรองเท่ไม่ซ้ำใคร แล้วก็ Wheelbase Alloys นะครับ อันนี้ก็ของ UK อันนี้มีบริการส่งระหว่างประเทศแต่เราไม่แนะนำครับ ให้ส่งไปยังโกดังเราที่อังกฤษแล้วนำเข้ามาทางเรือดีกว่า จะได้ สะดวกกว่า แล้วก็ Facebook Marketplace UK อันนี้อีกแหล่งที่หาซื้อได้ แต่อันนี้เขาเป็นแพลตฟอร์มที่เราคุยกับ คนอังกฤษเองก็ถ้าไม่สะดวกเลย ผมว่าไม่แนะนำนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเจอราคาที่ถูกใจก็ลองคุยดูได้ ทำไมล้อแม็กจากอังกฤษอาจดีกว่าการซื้อในไทย ก็ล้อแม็กจากอังกฤษส่วนใหญ่มาจากผู้ผลิตที่มีชื่อเสียงระดับโลก ซึ่งผลิตตามมาตรฐานยุโรปที่เข้มงวดทำให้มีความทนทาน และมีประสิทธิภาพสูงในการขับขี่ก็แน่นอนดีกว่าของจีนของไต้หวันอยู่แล้วครับผม อังกฤษมีบริษัทที่เป็นผู้นำในด้านตลาดล้อแม็กระดับโลก เช่น BBS OZ Racing Rotaview ซึ่งมั่นใจในเรื่องของคุณภาพและความแข็งแรง มีตัวเลือกที่หลากหลาย ในอังกฤษมีตัวเลือกของล้อแม็กที่หลากหลาย โดยเฉพาะในเรื่องของดีไซน์สีและขนาดทำให้เลือกได้ตามความต้องการของคุณ นอกจากนี้ยังมีล้อแม็กจากหลายแบรนด์ที่หายากในไทย ซึ่งทำให้ได้สินค้าที่มามีความเอกลักษณ์มากกว่า เพราะว่า ล้อแม็กอะมันมีมูลค่าครับ บาง คนไทยก็ไม่กล้าทำสต็อกสินค้าบางอย่างกัน ก็แนะนำว่าทำอย่างนี้นะสั่งซื้อจาก อังกฤษน่าจะดีกว่า ราคาคุ้มค่า แน่นอนครับมีราคาถูกกว่าในไทยแน่นอน โดยเฉพาะถ้าคุณหาล้อแม็กมือสอง ล้อแม็กมือสองจากอังกฤษมีสภาพดีในหลายกรณี เนื่องจากผู้ใช้ในยุโรปมักดูแลรักษารถยนต์อย่างดี มีเทคโนโลยีการผลิตล้ำหน้า ล้อแม็กจากผู้ผลิตในยุโรปมักมีเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยกว่า เช่นการใช้ floor forming หรือ forged aluminum ที่ช่วยให้ล้อมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงมากขึ้น สไตล์และดีไซน์ที่ไม่ซ้ำใครเนี่ยอันนี้ครับก็คือของอังกฤษเขามีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ที่แบบว่าเรียกอะไรสวยอ่ะ ดูมีความเป็นผู้ดีทันสมัยอะครับผม ก็อันนี้ยี่ห้อล้อแม็กที่เราแนะนำท่านก็สามารถสั่งซื้อได้จากนี่เลย ผมแปะลิงก์แหล่งสั่งซื้อให้แล้วเนี่ย แหล่งซื้อล้อแม็กใหม่จากอังกฤษก็นี่นะครับผมแนะนำไว้แล้วท่านก็เอาไป search ใน Google ได้เลย นี่ครับผมเหตุผล คราวนี้มาดูล้อแม็กมือสองบ้าง ก็ นอกจากจะได้ราคาถูกกว่าของใหม่แล้ว ยังสามารถหาล้อแม็กชั้นนำที่อยู่ในสภาพดีได้ นี่คือยี่ห้อและแหล่งซื้อที่แนะนำแต่คลิปต่อๆไปผมจะพยายามรีวิวแต่ละเว็บนะครับผมของแต่ละประเทศ ว่าเว็บแต่ละเว็บว่ามีจุดเด่นจุดดียังไง รีวิวเว็บสั่งซื้ออีคอมเมิร์ซออนไลน์กันเลย อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ อาจจะมีสินค้าแต่ละอย่างที่ท่านอาจจะถูกใจ เรียกว่าแนะนำทีละเว็บกันเลยดีกว่าครับ ในการนำเข้ามาไทย นี่แหล่งซื้อล้อแม็กมือสอง Facebook Marketplace นะครับผมเนี่ยอันนี้แนะนำท่านก็ไปเอาไป search ใน Google ได้เลย ก็ ร้านขายล้อแม็กโดยเฉพาะล้อใหม่ล้อแม็กใหม่และมือสองนี่นะนี่ครับ อันนี้ที่เราแนะนำไปแล้ว ครับผมถ้าสำหรับในการติดต่อนำเข้าล้อแม็กมาไทยก็ติดต่อเราได้ที่ตรงนี้นะครับเรามีบริการสั่งซื้อ และบริการนำเข้ามาด้วยครับอีกอย่างนึงที่ผมแนะนำอยากแนะนำ Market บางคนอาจจะท่านอยากไปรู้ Facebook Marketplace ใช้ยังไงเดี๋ยวผมเรามาลองดูกัน Facebook Marketplace นะครับ ก็คือเป็น ถ้าอาจจะหาครับ ผมเข้า Google ดีกว่า เข้า นี่ครับผมท่านอาจจะซื้อจากนั้นซื้อจากเขาเรียกว่าซื้อจากโดยตรงเขาเลยครับผม Alloy Wheel นะครับ มีบวก UK เข้าไปด้วยครับเพราะ UK เขาได้รู้ว่าเราต้องการหาที่ประเทศอังกฤษ เราก็หาเลยนี่ อันนี้บางทีอาจจะหาลำบาก ก็อาจจะให้เป็น Alloy Wheel UK ก็ได้ครับ ก็จะขึ้นมา นะครับผม แล้วก็ถ้าไปหาใน Facebook ของท่านเองเดี๋ยวผม ให้ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมเข้า Facebook อ่ะ ครับนะครับ ก็อาจจะใช้คำนี้ไปค้นหาได้นะครับ บางทีท่านอยากนำเข้าใน Marketplace ก็ นี่ครับก็จะมีกลุ่มของคนอังกฤษขึ้นมาใน Alloy Wheel อย่างนี้นะครับผม ท่านก็ไปหาซื้อได้ในกลุ่มเพราะเขามีการซื้อขายอย่างเงี้ย อันนี้น่าสนครับ Alloy Wheel and Tire เนี่ย ท่านก็ไปคลิกเข้าร่วมกลุ่มแล้วก็หาซื้อที่ท่านต้องการหรือตามเว็บที่เราแนะนำอย่างเมื่อกี้ได้ครับ ก็อย่าลืมนะครับ หากต้องการนำเข้าล้อแม็กจากอังกฤษมาไทยสินค้าดีๆก็ติดต่อได้ทางนี้นะครับผม แล้วก็ ต่อไปผมจะพยายามรีวิวเว็บจากประเทศต่างๆนะครับ ก็คอยดูว่ารอบหน้าเป็น เจาะทีละเว็บเลยครับผม เว็บไหนน่าซื้อสินค้าคืออะไร แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ